tabongdon channel สวัสดีนะครับผม วันนี้นะครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับครั้งนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ ในการทำ emunand นะครับ ตัว emuMMC อะครับของ Atmos กันนะครับ พอดีว่าผมนำเครื่อง nintendoswitch นะครับ ตัว OLED ไปแปลงนะครับ ติดชิปมาแล้วนะครับ ทีนี้ติดชิปมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้สร้าง emunand ไว้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสร้าง emunand กันนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปดูกันนะครับว่าระบบผมเป็นเวอร์ชั่นอะไรแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างสุดนะครับที่เราเลื่อนมาเนี่ยครับ ก็คือ current นะครับ ตัวนี้เป็น 14.1.2 นะครับ แล้วก็ใช้ Atmos นะครับ ที่มันเป็น 1.3 1.3.2 นะครับ เห็นไหมครับ รหัสตัวข้างหลังเป็น S นะครับ ก็คือยังไม่ทำ emunand นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะแจ้งอย่างนี้นะครับว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ไปติดชิปตัว OLED มานะครับ ไม่ว่าเป็นร้านอะไรก็ตามนะครับ ตรงนี้ format แล้วนำไฟล์ที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ไปลงได้เลยนะครับ Copy ทับ Copy แล้วก็วางที่เมมได้เลยนะครับ แล้วก็บูตเครื่องได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องใช้ไฟล์เดิมนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าเราจะทำกันแบบไหนนะครับ คือมันสามารถที่จะบูตตัวติดชิปได้เลยนะครับ ชุดไฟล์นี้นะครับ งั้นเดี๋ยวผม shutdown ตัว OLED ก่อนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำ emunand ด้วยกันเนาะนะครับผม แต่ตัวนี้ติดชิปมาเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ ก่อนอื่นนะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ แล้วก็ถอดเมมออกมานะครับ ถอดเมมออกมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ตัวผมก็เพิ่งได้ตัว OLED มานะครับ ก็เวลาถอดเมมนะครับ เช็ดแป๊บนึงนะครับ เวลาถอดเมมก็เปิดตัวขาตั้งขึ้น ขาตั้งเขาก็แน่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเมมเขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเมมเขาก็จะเด้งออกมาเองนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาเมมออกมาครับผม เดี๋ยว เราจะมา format เมมใหม่นะครับ แล้วก็ลงไฟล์ใหม่เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตามมาดูที่ หน้าจอที่ <coughs> ตามมาดูที่หน้าจอที่โน้ตบุ๊กนะครับผม ให้เข้าเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ให้เครดิตกับพี่แมวนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยพี่แมวเหมียวนะครับ เข้ามาที่ Facebook นะครับ เข้าไปที่กลุ่มนะครับ Nintendo Switch นะครับ สายมืดโดยพี่แมวนะครับ ตรงนี้เมื่อทุกคนเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในหน้าแรกของ Facebook นะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้ที่เป็นคำแนะนำนะครับ ให้เลื่อนขวามือไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงกล่องข้อความวันที่ 19 พฤษภาคมนะครับ ตัว Atmos 1.3.2 ครับ คลิกเข้าไปครับผม พอคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขาจะบอกวิธีทำนะครับ แล้วก็มีไฟล์อะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ ให้คุณโหลดลิงก์ตัวนี้ไฟล์ atmosphere เนี่ยครับ .zip เนี่ยครับ เอามาไว้ที่เครื่อง PC นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ atmosphere นะครับ ของพี่แมวนะครับ ตรงนี้เป็นไฟล์ความจุ 339 เมกะไบต์นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้แตกไฟล์ออกมานะครับผม ก็คลิกขวานะครับ แล้วเลือก Extract ไฟล์เลยนะครับ เมื่อ Extract ไฟล์เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็จะได้ไฟล์ 1 ไฟล์มาใช่ไหมครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 14 ไฟล์ด้วยกันนะครับ ให้เรานำ memory เมื่อสักครู่นี้ครับ ตัวเมมของสวิตช์นะครับ ก็คือเสียบเลยต่อกับโน้ตบุ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเสียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมลดแสงหน่อยดีกว่า รู้สึกสว่างไปไหมครับ ได้ไหมเอ่ย เมื่อเชื่อมต่อเมมนะครับเข้ากับโน้ตบุ๊กแล้วนะครับ ให้ Copy ไฟล์นะครับพี่แมว นะครับ ตัวนี้คือไฟล์เขานะครับ เข้าไปนะครับ ให้ Copy ทั้งหมดนะครับ อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ ลืมบอกไป เข้ามาที่เมมนะครับ เมมตัวนี้นะครับ จะต้อง format นะครับ เป็น exFAT นะครับ แล้วกด start format ได้เลยนะครับ เมื่อ format เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น exFAT เนาะ ให้เราไป copy นะครับ ไฟล์พี่แมวนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับผม คลิกขวานะครับ เลือก copy นะครับ แล้วก็มาวางในเมมนะครับ ครับผม วางในเมมก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ นะครับ ครับ แค่เท่านะ แค่นี้เอง นะครับ เราก็จะได้ไฟล์บูตนะครับ ไปบูตตัว OLED แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทำ emunand กันเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับ เมื่อ Copy แล้วมาวางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราถอดเมมออกนะครับผม ครับ ถอดเมมแล้วก็ไปใส่ที่ สวิตช์ ของเราได้เลย นะครับ เดี๋ยวตามไปดูที่เครื่องกันนะครับ ตรงนี้ผมก็นำเมมนะครับมาใส่ไว้ที่เครื่อง นะครับ ก็ใส่เฉียงนะครับ แล้วก็ดันเข้าไปเลย นะครับ แค่นั้นเอง นะครับ เดี๋ยวตั้งไว้แบบนี้แล้วกันเนาะ <coughs> ครับ ตรงนี้นะครับเมื่อใส่เมมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเปิดเครื่องนะครับ พอเปิดเครื่องนะครับ แล้วเห็นโลโก้พี่แมวนะครับ ให้กดลดเสียงนะครับ ทำเลยนะครับ ครับผม ตรงนี้เราก็เข้ามาที่เมนู ที่ Create emuMMC เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ Create emuMMC ครับ แล้วก็เลือกเป็น SD file นะครับ ครับผม ตรงนี้ก็รอเวลานะครับ ครับ เขาก็จะ ทำการ create emuMMC นะครับ เข้าไปที่โฟลเดอร์ SD00 นะครับ ตรงนี้ นะครับ ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผม ตรงนี้ก็น่าจะใช้เวลา พอสมควรครับ อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงเลยก็ได้นะครับ หรือว่าประมาณ 20 นาทีนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ที่เราเห็นก็คือตอนนี้เป็น 1% แล้วนะครับ ครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ครับ 2% แล้วนะครับ ตรงนี้ก็มาถึงจะครึ่งทางแล้วนะครับ กับ 44% นะครับ ตรงนี้ ครับ ไฟล์ name 06 กำลังก๊อปเรื่อยๆอยู่นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวมาพบกันอีกทีก็ใกล้ๆ 100% เลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ 100% ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนะครับ กดโค้ด นะครับ แล้วก็ มี enable เรียบร้อยแล้วกดโค้ด เดี๋ยวผมลองดูขอรันดูดิ เอ๊ะ ไม่มีเนาะ จากนั้นนะครับ ก็เข้าไปที่ power off เลยครับ power off ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องดูนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องกันเลยนะครับ ตรงนี้ให้บูตเข้า ระบบ บูตไวไหมเอ่ย ก็ถือว่าไม่ช้านะครับตรงนี้ ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับ เป็นตัว E เรียบร้อยแล้ว นะครับ ตรงนี้ นะครับ เห็นไหมครับ 1.3.2 เป็นตัว E แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Data Manage อ๋อ Data Manage ก็เห็นแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ก็เหลือ 416 นะครับ ยังไม่ใส่อะไรเข้าไปเลย ยังไม่มีเกมเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราทำตัวบูทแล้วก็เราทำ emuMMC นะครับ ก็ตัว micro SD ตัวนี้ก็เหลือประมาณ 416 นะครับผมครับ ก็เรียบร้อยกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงก็คือว่าเดี๋ยวนำ SD card ตัวนี้ไปเสียบกับตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ดูว่าตัว SD card มันปกติไหมนะครับ ก็คือเราไม่ได้แบ่ง partition เนาะ เราทำเป็น SD file ไปแทนนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนำไปเสียบกันเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็บูตเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปเช็คดูกันนะครับ ว่าเราทำถูกหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวก็วิธีลงเกมก็ก่อนหน้านี้ลงให้ทุกคนเห็นกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ลงเกมก็ลงได้เหมือนตัวไลท์ตัวกล่องแดงได้เลยนะครับ จากโน้ตบุ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมนำเดี๋ยวผมนำเมมไปเสียบตัวโน้ตบุ๊กดูนะครับ ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับก็นำเมมมาเสียบได้เลยฮะเอ้ยชุบอ๋อ ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ไฟล์นะครับที่ได้มานะครับ ก็มีตัว emuMMC ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ 58.2 กิกนะครับ ผมคลิกขวาเข้าไปนะครับ อ๋อ ตัวนี้เป็น SD00 แล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปมี emunand เรียบร้อยเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไฟล์ตัวระบบแล้วกัน ตอนนี้ก็เป็นไฟล์ตัวระบบแล้วนะครับ ตัวเฟิร์มแวร์ที่ 14.1.2 เรียบร้อยแล้วนะครับ confirm ใช้งานได้ ต่อไปก็ ถัดไปผมก็จะไปลงเกมต่อเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะเล่นเกมอย่างสนุกนะครับ ตัว Nintendo Switch ไม่ว่าใครจะใช้กล่องแดงตัวไลท์หรือว่าเป็น OLED นะครับ สนุกเพลิดเพลินไปด้วยกันนะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับผม บ๊ายบาย